สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีรถนะฮะมารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นในคิวของตัว ISUZU นะครับ 1.9 Blue Power คันนี้นะครับตอนนี้เนี่ยคุณลูกค้าหลายคนเนี่ยอาจจะดูรถตอนเดียวไปแล้วนะครับ มาดูในส่วนของตัวที่เป็นรถแคปบ้างนะครับ ถือว่าเป็นรถเข้ามาใหม่นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับ 1.9 ตัว S รถปี 2017 นะครับ อีกหนึ่งรุ่นเลยที่ถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัวโฉมหรือว่าทรง ISUZU เนี่ยรับรองว่าถูกใจคุณลูกค้าหลาย ๆ กลุ่มแน่นอนนะครับ ทั้งในกลุ่มวัยรุ่นนะฮะหรือว่าทุกเพศทุกวัยนะครับ น่าจะชอบถ้าเกิดใครรักในการแต่งซิ่งสักนิดนึงนะครับ ISUZU เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของตรงนั้นเยอะมากนะครับสำหรับวันนี้เป็นเครื่อง 1.9 นะครับก็จะเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ ตัวเครื่องก็จะเล็กลงนะครับ หลายอย่างก็ใจนี่ขึ้นมาด้วยนะครับ มีใหม่บ้าง มีลดลงไปบ้างนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานของลูกค้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับ ตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ หรือว่าชนเบาชนน้อยอะไรอย่างนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ ในส่วนตัวกระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับ โคมไฟหน้านี่เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ เดิมๆโรงงาน แต่ว่าตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าตรงนี้ยังไม่มีนะครับ แต่คันนี้เราใส่ชุดแต่งไว้ให้นะครับ ก็คือจะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ ให้อารมณ์เหมือนเราออกตัว X Series มานะครับ ในส่วนคันนี้รับรองเลยว่าสวยมากนะครับ 1.9S เนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นตัวโรของ ISUZU หรือว่าเราจะเรียกว่าตัวเริ่มต้นนะครับ มันค่อนข้างที่มีของแต่งรองรับเยอะนะฮะ เหมาะสำหรับเอาใจสายซิ่งนะครับ ที่อยากจะอัปเกรดเสริมเพิ่มเติมกะผ่อนราคาเบาๆนะครับ แล้วก็เหลือตังเอาไปอัปเกรดใส่ของแต่งได้นะครับ สวยมากนะครับ ตัวรถปี 2017 นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะ ง่ายๆเลยนะครับ รถปีใหม่นะครับ ผ่อนสบายแล้วก็ได้ตัวรถสวยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะฮะ เป็นเครื่อง 1.9 นะครับ DDI สวยกิฟเลยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆโรงงานนะครับ ตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ หรือว่าตัวบอดี้ตัดต่อผิดกฎหมายอะไรเงี้ยไม่มีแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวคันหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับ หรือว่าตะเข็บต่างๆนะครับ เดิมๆจากโรงงาน ตัวนงตัวน็อตนะครับ อยู่จุดเดิมจากโรงงานหมดนะครับ ไม่มีใครเอาประแจไปไขเล่นเด็ดขาดนะครับ ส่วนหัวการความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับ ตัวสติ๊กเกอร์ต่างๆ แล้วก็ตัวเพจนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถเช็คศูนย์ได้นะครับ ไมล์แท้เดิมๆโรงงานนะครับรับประกันรถสวยอีกหนึ่งรุ่นนะครับ คราวนี้เนี่ยตัวแคปมันจะแบ่งแยกมาแบบนี้ ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยเรามีตัวเลือกคุณลูกค้านะครับระหว่าง cab ที่ใช้งานในชีวิตประจำวันแบบปกติ หรือว่า cab ที่อยากจะเอาไปวิ่งใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับ ตรงนี้ทางร้านสามารถทำให้คันนี้ใส่ตู้ทึบได้นะครับถ้าเกิดใครสนใจก็เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับเครื่อง 1.9 นะฮะตัวนี้ก็ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 150 ตัวนะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรนะครับก็จะประมาณนี้เลยโดยรายละเอียดของตัวเครื่อง 1.9 นะครับจริงๆเนี่ย 1.9 มันจะมี 2 แบบนะครับก็คือเป็น 1.9 ที่เป็นตัวธรรมดานะครับกับ 1.9 ที่เป็น ABS นะครับอันนี้คือเป็นตัว 1.9 ธรรมดานะครับอันนี้ผมให้รายละเอียดแบบ ยิบๆเลยนะครับคุณลูกค้าได้เข้าใจนะครับแล้วก็ได้ดูแบบง่ายๆด้วยนะครับสำหรับคันนี้ย้ำนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านข้างกันต่อ ในส่วนของตัวเตี้ยนะครับ Space Cab เนี่ยเป็นตัวนึงที่ผมว่าแต่งสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นหรือว่าถ้าเกิดเราชอบแบบดิบๆหน่อยเราถอดเป็นตัวสเกิร์ตเนี่ยถอดออกได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับส่วนตัวล้อเนี่ยก็จะใส่เป็นล้อเวลนะครับขอบ 18 นะฮะแล้วก็รัดด้วยยางปี 2020 นะครับซีรีส์ยางหน้าก็จะเป็น 235 458 นะครับเวลเบิกใหม่นะฮะน็อตล้อนะครับครบหมดฝาครอบเบรกแมมโบสีเหลืองสวยมากนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดมันออกแบบแนวสไตล์หรูหน่อยนะครับก็จะเป็นใส่สเกิร์ตรอบคันแบบนี้แต่จริงๆถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ชอบเอาไปถอดเองก็ได้หรือจะให้ทางร้านถอดให้ก็ได้นะครับส่วนตัวรถด้านหน้านี่ก็จะมีการจัดทรงแล้วนะครับประมาณ4นิ้วสอดนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากให้มันเตี้ยกว่านี้สักนิดนึงอันนี้เดี๋ยวเราก็มาคุยกันหลังไมค์ได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วตัว S นะครับไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะก็เป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับมีกันศาสตร์นะครับตัวรถสีขาวเดิมๆโรงงานนะครับตัวสเกิร์ตข้างนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัว Space Cab นะครับ cab เปิดได้นะครับ cab เปิดได้ถ้าเกิดเรามีในส่วนของ ครอบครัวนะครับหรือว่าอยากขยับจากมอเตอร์ไซค์เปลี่ยนมาเป็นออกรถกระบะ cab ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ Isuzu 1.9 ตัว S คันนี้นะครับผ่อนสบายๆอยู่แล้วนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ในส่วนตัวล้อหลังนะครับเราก็ใส่เป็นเวลเหมือนกันนะครับเวลขอบ 18 นะฮะแล้วก็รัดด้วยยางปี 2020 นะครับส่วนซีรีส์ยางหลังนี่ก็จะเป็น 265 40 18 นะครับจริงๆเนี่ย ตัวล้อแม็กเนี่ยเรามีให้คุณลูกค้าเลือกเยอะนะครับลายที่วัยรุ่นนิยมหรือว่าเป็นลายยอดนิยมต่างๆเรามีให้ครบเลยนะครับอย่างเช่นเป็น TE RE CE RPF1 นะครับตรงนี้เรามีรองรับคุณลูกค้าอยู่แล้วเผื่อว่าสมมติว่าคุณลูกค้ามาดูตัวรถที่ร้านแล้วเฮ้ยผมว่าใส่ RPF1 สวยกว่าเฮ้ยผมว่าใส่ ECE สวยกว่านะครับอันนี้เดี๋ยวก็มาเลือกกันที่ร้านได้อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปเนี่ยเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อนะครับเป็นตัว Space Cab นะฮะแน่นอนอยู่แล้วถ้าเกิดเราเน้นใช้งานในเชิงพาณิชย์เนี่ยตัวกระบะเนี่ยมันก็จะยาวกว่าอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับถ้าเกิดเราดูลองเปรียบเทียบจากในส่วนตรงนั้นนะครับในส่วนของพื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับในส่วนตัวฝาท้ายนะฮะก็เป็นฝาท้ายเดิมๆโรงงานนะครับตัวรถไม่เคยโดนท้ายแน่นอนนะครับโลโก้อยู่ครบนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกนะฮะใช้งานได้ตามปกตินะครับถึงมันจะเป็นตัว low หรือว่าตัวเริ่มต้นนะครับแต่ว่าทุกอย่างสามารถเอาของตัวท็อปหรือว่าตัวรองท็อปมาใส่กับตัวเริ่มต้นคันนี้ได้นะครับทุกอย่างเนี่ยมันสามารถอัปเกรดเสริมเพิ่มเติมได้หมดนะครับอันนี้ก็เอาใจสมมุติว่า คุณลูกค้าเนี่ยอยากซื้อของไปตกแต่งเองนะครับสมมุติว่าเราออกตัวเริ่มต้นคันนี้ อยากจะเปลี่ยนตัวไฟท้าย อยากจะเปลี่ยนไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับอะไรประมาณนี้นะครับมันสามารถแต่งเสริมเพิ่มเติมได้ และสำหรับตัวของแต่งของ Isuzu เนี่ยนะครับรับรองว่าไม่แพงแน่นอนนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับนี้เป็นรถปี 2017 และรถปีใหม่ด้วยนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในกันต่อดีกว่าครับสำหรับคันนี้นะครับในส่วนภายในนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ 1.9 ตัว S นะครับย้ำนะครับว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับในส่วนของตัวคอนโซลหน้านะครับก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับแล้วก็ส่วนของตัวคอนโซลกลางนะครับที่วางของหรือว่าใส่ของกระจุกจิกทั่วไปนะครับพวกเหรียญบาทตั้งพระอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตัว CD วิดีโอ MP3 นี่ก็จะเป็นแบบ 2 ดินนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับตรงนี้ก็มีที่เสียบ AUX นะครับแล้วก็ USB มาให้นะครับส่วนตัวแอร์นะครับเป็นแบบปรับ manual นะครับถ้าเกิดเราดูในแบบ standard เลยก็คือแอร์เย็นเพลงเพราะเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวกระจกนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้า central lock มีให้นะครับแล้วก็กระจกฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นแบบปรับ auto นะครับกุญแจเสียบแบบธรรมดานะครับแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเป็นตัวเกียร์ manual 6 speed นะครับ 1.9 ก็ในเรื่องของพวกอัตราทดเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเยอะนะครับถ้าเกิดใครเน้นในส่วนของตัว สมมุติว่าเราไม่ได้วิ่งงานเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราใช้งานในชีวิตประจำวันปกติทั่วไปเนี่ยมันประหยัดมากเลยนะครับเพราะว่าตัวเครื่องมันเบาตัวเครื่องมันเล็กนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยมันมีในเรื่องของตัวอัตราทดเนี่ยเยอะนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าประหยัดเลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำเดิมๆโรงงานนะครับตรงนี้เนี่ยสภาพสวยกริบเลยนะครับทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเราล้างคลีนทำความสะอาดให้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนออกยังไงเนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟทุกอย่างตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับแล้วก็ขัดเคลือบสีผิวนะฮะแล้วก็สปาภายในแล้วก็สปาห้องเครื่องอะไรแบบนี้เดี๋ยวทางร้านเราทำให้เสร็จสรรพเลยให้คุณลูกค้าได้ feel เหมือนเพิ่งออกรถป้ายแดงนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจัดการให้ได้อยู่แล้วนะครับแต่โดยเบื้องต้นเลยนะฮะ 1.9 ตัว S นะครับตัวรถโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับใครสนใจนะครับหรือว่าอยากออกตัวรถกระบะแคบสักคันหนึ่งใช้งานนะครับขอแนะนำ 1.9 คันนี้เลยนะครับจริงๆเนี่ยที่ร้านเรามีหลายแบบนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวที่เป็นกระบะแบรนด์หลักเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Toyota หรือว่า Isuzu นะครับเราคัดรถสวยมาเพื่อให้คุณลูกค้ามาใช้บริการกับทางร้านเรานะครับแน่นอนอยู่แล้วคุณลูกค้าได้สินค้าที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดราคาถูกผ่อนสบายนะครับแล้วก็ warranty ร้านเนี่ยเรามีให้แน่นอนนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกคันนะครับสำหรับคลิปนี้ที่เรายกมารีวิวให้คุณลูกค้าดูนะครับใครสนใจดูคลิปนี้แล้วนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถอยู่อีกทีครับโอเคนะครับเรามาพูดกันเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับคันนี้เนี่ย Isuzu D-Max นะครับ 1.9 ตัว S นะครับรถปี 2017 นะครับคันนี้จะราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับย้ำอีกรอบนึงนะครับ 489,000 บาทนะครับของแต่งครบแบบนี้ได้ตัวรถสวยแบบนี้นะครับคุ้มแน่นอนนะฮะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นแรงใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆครับคุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ